สวัสดีครับ อยู่กับเด็ดชีวิตเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับท่านผู้ชมครับนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพ่นฮอร์โมนพริกของผมนะครับ ที่ปลูกในนาข้าวนะครับ หลังเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จผมก็ใช้แปลงนานะครับ เป็นทำทำเป็นสวนพริกนะครับ เป็นอาชีพเสริมนะครับ ตอนนี้อายุได้ สี่สิบ วันบ้างก็มี สี่สิบสอง สี่สิบสาม วันบ้างก็มีครับ ผมจะมาพ่นฮอร์โมนให้พริก มีใบเขียวใบหนาต้นอวบนะครับ นี่ครับ แล้วก็แตกยอดดีนะครับนี่ครับ เป็นสูตรนี้เลยครับ นี่ครับมามาดูครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ เพื่อไปเร็วๆนะครับ เนี่ยทุก ขวดนะครับยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ทุกขวดเลยนะครับ นี่ครับของผมเป็นถังยี่สิบห้าลิตร แต่ผมจะใช้ยี่สิบลิตรเท่านั้นนะครับมาดูตัวแรกครับ นี่ครับตัวนี้ก็เป็นสารจับใบนะครับ ไบโอเน็กนะครับสารจับใบแล้วก็ปรับสภาพน้ำด้วยนะครับ เวลาน้ำมีตะกอนครับ ตัวนี้จะไปปรับสภาพน้ำได้เลยนะครับ ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับเอาใส่ไปเลยครับนี่ครับ นี่ครับ ลงไปเลยแบบนี้นะครับลงแบบนี้แล้วผมก็จะเติมน้ำนะครับเอาวางไว้ข้างล่างก่อนนะครับเดี๋ยวจะล้มนะครับ แล้วผมก็จะเติมน้ำลงไปนะครับ ให้สารจับใบนี้ละลายก่อนนะครับ อ่า อ่าให้สารจับใบนี้ละลายน้ำไปก่อนนะครับ ท่านผู้ชมก็ ดูคลิปให้จบนะครับ เพื่อไปเป็นแนวทางนะครับ อ่าครับ แล้วตัวต่อมาครับ ตัวนี้เป็นวาแม็กนะครับวาแม็ก ธาตุอาหารพืชสูตรรวมนะครับทำให้พืชใบเขียวขึ้นสะสมแป้งนะครับ ช่วยการเจริญเติบโตระยะของทุกระยะพืชนะครับแตกรากแตกยอดนะครับดีนะครับใบหนานะครับตัวนี้นะครับ ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเหมือนกันนะครับ นี่ครับผมก็ใส่ไปนะครับสารจับใบใส่ไปแล้วนะครับ นี่ครับดูครับ หนึ่งฝานี่นะครับง่ายๆครับไม่ต้องเอาที่อื่นนะครับ อ้าวขอวางไว้กับพื้นก่อนนะครับ เดี๋ยวจะหกนะครับ เอาต่อมาครับก็เป็นแคปแม็กนะครับแคลเซียมโบรอนชนิดน้ำนะครับเสริมการเจริญเติบโตให้พืชนะครับ ช่วยการ นี่ครับช่วยให้ ใบแข็งแรงนะครับ ใบแข็งแรงใบหนาใบเขียวเหมือนกันนะครับแคลเซียมโบรอนนะครับยี่สิบซีซีตัวน้ำ ยี่สิบลิตรเหมือนกันนะครับเอา นะครับ ไปสเปรย์กันแบบไวๆเลยนะครับ นี่ครับยี่สิบซีซีโอ้ย ลุ้นเลยนะครับเอา วางไปก่อนนะครับ ต่อมาครับตัวนี้ขาดไม่ได้นะครับผมจะใช้ทุก ทุกครั้งเลยนะครับ เซนแมกอะมิโนอะมิโนรวมเข้มข้นนะครับ ก็จะ มีอะมิโนที่จะเป็นต่อพืชสิบแปดชนิดนะครับนี่ครับสิบแปดชนิดอยู่ตรงในขวดนี้เลยนะครับ ให้พืชทนต่อสภาพแวดล้อมนะครับบางครั้งมันร้อนบางครั้งมันหนาวครับ พืชนี้ก็จะไม่ ดูดกิน อาหารทางดินนะครับเราจะพ่นปุ๋ย เอ็น พี เค ไปแล้วนะครับพืชก็จะไม่ไปไหนนะครับบางทีมันก็ร้อนบางทีมันก็หนาวนะครับตัวนี้ช่วยได้นะครับปรับสภาพนะครับปรับสภาพไม่ให้พืชเครียดนะครับไม่ให้พืชของเราเครียดนะครับ เหมือนคนเรานั่นแหละครับถ้าเครียดก็ไม่อยากกินข้าวไม่กินอะไรครับพืชก็เหมือนกันนะครับ อ่ายี่สิบซีซีนะครับเอา ลงไปเลยครับนี่ อะมิโนรวมเข้มข้นนะครับผมจะไม่พลาดนะผมจะผสมทุกครั้งเลยนะครับตัวนี้ผมพลาดไม่ได้ครับ ไม่ว่าร้อนว่าหนาวนะครับอ่าหลังจากนั้นครับ เราก็มาเติมน้ำครับ ให้ครบเลยนะครับ ให้ครบยี่สิบลิตรนะครับ ถังของผมนี้ยี่สิบห้าลิตรนะครับแต่ผมจะใส่ยี่สิบลิตรพอนะครับ เพื่อให้ อัตราส่วนนี้ พอดีกันนะครับพืชของเราก็จะ เติบโตไวนะครับนี่ผมใช้สูตรนี้นะครับ ก็หาซื้อกันได้นะครับ บางคนนี่ลังเลนะครับมันจะดีไหมนะครับผมใช้สูตรนี้มาตลอดนะครับ อ่าสิบห้าลิตรแล้วครับ เดี๋ยวก็ไปพ่นด้วยกันนะครับ อ้าว ยี่สิบลิตรนะครับ ถังยี่สิบห้านะครับ แต่ผมใช้ยี่สิบลิตร เพื่อมาตรฐานนะครับมาตรฐานในการ เอา เอาครับยี่สิบลิตรแล้วครับ ปิดฝานะครับ อ่าปิดฝาแล้วครับ เดี๋ยวพร้อมที่จะไปพ่นฮอร์โมนให้พริกแล้วนะครับ นะครับท่านผู้ชมก็หาซื้อได้นะครับมาใช้ได้นะครับนี่ผมใช้จริงที่สวนผมนะครับ สวนของผมแปลงนาห้าไร่นะครับแปลงนาห้าไร่พริกอายุได้สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสามวันแล้วครับ มาครับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ